ไม่เกิดอีสัตว์
สัตว์เปิดประตูไหน ขวาคือ วิ่งมาดูท่อด้านใต้บ้านนี้ ไม่เจอ
เร็วๆกูเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยสมาธิเอ้ยล้มหมดสมาธิปุ๊บล้มปั๊บไอ้สัตว์เอ้ย
ให้เปิดประตูให้เสร็จก่อนจะได้ไปช่วย มันเข้ามาเติมขวานอยู่บ้านเก่า ที่เปิดฝั่งนี้อยู่ฝั่งโรงเรียน ไม่เห็นกูเหรอ เดินชนกูด้วยนะแล้วก็ไม่เห็นอ่ะน่าจะเห็นแล้วแหละ ไปกูอยู่หาจังหวะช่วยได้ตอนนี้ ไม่อะไรกูนี่แต่กูต้องจูงแถวบ้านเก่าเพราะถ้าจูงไกลมันไม่ตาม
ประตูอยู่ฝั่งไหนวะ
ไปค่ะ อีเก้ามึงนี่มึงจะยึกยือทำไม
ประตูอยู่ฝั่งไหน เพราะกูกลัวขวาน
แล้วกูบล็อกให้มึงอยู่ก็ไม่ดู
ไหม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 
ฮิวฮิวฮิวดิ้งก่อนเราฮิวให้
มึงหลบเดี๋ยวกูรอบล็อก ลงบล็อกให้
เอา
ทำไมกูไม่ได้ฮิว
เอาเอาฮิวฮิวฮิวได้ฮิวยัง
ฮิวไม่ได้มันฮิวได้สองคน
ลุงเกาหลังเหรอ
ไอสัตว์แล้วกูต้องยึกยือตามมึงตอนมึงวิ่งหนีคือแบบ
โอ้กูกลัวขวาน
เจ้า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
กูไม่ได้
หันหน้าเข้าไปทางนี้สิ
มึงจะกลัวทำไมมึงไม่เห็นเหรอว่าพวกกูบล็อกให้มึงอยู่
ถ่ายรูปถ่ายรูป สามสองตึ๊ด
โดนในนั้น
โดนนะโดนแก้มซ้ายกู
คือพี่นี่ยืนแบบมันไม่ได้ปาให้โดนพี่ไง
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้ อ้าวมันเต็มขวานอะ
กูว่าโดนเอนติตี้ฉกตายห่า นี่กูยืนอยู่เฉยๆนี่ โอ้ยทำไมยังไม่โดนวะ โอ้ย แล้วกูยืนอยู่เฉยๆตลอดเขาแม่งปาไม่โดนสักดอกหนึ่ง